Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the
สวัสดีค่ะ เจอกันกับ มายด์ ฟอร์ดออโต้ อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ไมค์ก็มีแนะนำนะคะ แนวทางการแต่งของ Ford Ranger XLT เป็นกระบะ สี่ ประตูยกสูงนะคะ มาเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ เก้าแสนสองพัน บาทนะคะสำหรับตัวนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ สองจุดสอง แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรนะคะสำหรับชุดงานวันนี้ก็จะมาเป็นชุดงานของ วายบอดี้ นะคะ แล้วก็ใส่ในส่วนสเต็ปไฟ แล้วก็ตัวยกหน้า สาม หลัง สอง ให้กับลูกค้านะคะ บอกเลยว่าชุดงานตัวนี้นะคะ ลูกค้าเป็นคนดีไซน์ แล้วก็ออกแบบในไลฟ์สไตล์นะคะ ของลูกค้าทั้งหมดเลย เดี๋ยวมายจะพามาดูทีละชิ้นงานเลยค่ะสำหรับตัวด้านบนนะคะ จะใส่เป็นตัวสกู๊ปทรงฟิตนะคะ จะทำเป็นสี two-tone เป็นสีดำเงาตัดด้วยดำด้านให้กับลูกค้านะคะ มาพร้อมกับตัวนี้เลยนะคะ เป็นชุดงานนะคะ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Wide Body นะคะ จะเป็นกระจังหน้าขนาดใหญ่เป็นตัวฟอนต์ เอฟ โอ อาร์ ดี เป็นสีดำเงานะคะ แล้วก็ตัดด้วยตัวนี้เลยเป็นสีดำด้านนะคะ ในส่วนของตัวกันชนด้านหน้านะคะ เราก็จะเปลี่ยนยกชุดทั้งหมดเลยให้กับลูกค้านะคะ จะทำเป็นสีดำด้านตัดด้วยสีบรอนซ์เงินนะคะ ไฟนะคะ ตัดหมอกยังอยู่เช่นเดิมนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะคะ มาพร้อมกับตัวนี้เลยนะคะ สเต็ปไฟหน้านะคะ เต็มระบบแบบ Full Option เลย จะเป็นไฟหน้า Mustang นะคะ มาพร้อมกับตัวครีบฉลามนะคะ สามครีบ พร้อมตัว Daylight แล้วก็ใส่เป็นตัววงแหวนวงกลม แล้วก็พร้อมตัว Dairy Eye สีแดงให้กับลูกค้านะคะ ด้านข้างของเขานะคะ จะทำเป็นนะคะ Wide Body ก็คือตีโป่งออกมานะคะ จะเป็นงานรุ่นน้องนะคะของ Raptor ก็ว่าได้นะคะ คือ ดี เอ็น เอ ของ Raptor นั่นเองนะคะค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ไมค์ก็จะยกหน้า สาม หลัง สอง นะคะ ในสเต็ปนะคะของโช้ค Profender นะคะ พร้อมใส่ปีกนกปรับองศาให้กับลูกค้าด้วยนะคะ มาพร้อมกับยางเมนต้านะคะ สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า นะคะ อาร์ ยี่สิบ นะคะ ลายแม็กของเขาก็จะออฟรบอยู่ที่ สี่สิบสี่ นะคะ บอกได้เลยว่าชุดงานนะคะ ในวันนี้เป็นสุดไอเทมมากๆเลยนะคะสำหรับตัวกระจกมองข้างนะคะ ไมค์ก็จะใส่เป็นตัวสเต็ปไฟนะคะ ให้กับลูกค้าแบบนี้เลย ค่ะสำหรับตัวด้านหลังนะคะ ไมค์ก็จะใส่เป็นตัว roll bar เหล็กเป็นงานของ Outlander นะคะ มาพร้อมตะแกรงวางบนแบบนี้เลยนะ แล้วก็ถ้าเรามองนะคะองศานะคะของตัวด้านข้างนะคะเขาจะทำตีโป่งออกมาเช่นกันนะคะ ก็เป็นชุดงานของ วายบอดี้ เช่นกัน สเต็ปไฟหน้ามาแบบเต็ม Full Option และจะพลาดในสเต็ปไฟท้ายนะคะทรงเมกา แอล อี ดี นะคะ สี smoke แบบนี้ไม่ได้เลย ใส่เพิ่มเติมนะคะ เป็นตัวครอบนะคะ กระบะท้ายนะคะ จะมาเป็นตัวฟอนต์ เอฟ โอ อาร์ ดี เป็นตัวสีดำเงานะคะ แล้วก็ตัดด้วยดำด้านมาพร้อมกับตัวกันชนท้ายเหล็กนะคะ เป็นงานของออฟโรดนะคะ เป็นตัว G นะคะ มีห่วงลากจูงสีแดงนะคะ และตัวเซ็นเซอร์ทั้งหมด สี่ จุดก็ยังอยู่เช่นกันค่ะ โอเคนะคะสำหรับลูกค้านะคะอยากได้ไลฟ์สไตล์นะคะ ชุดแต่งนะคะที่เราสามารถออกแบบได้นะคะ ก็โทรหาไมค์ได้เลยที่ ศูนย์ แปด เก้า สอง สี่ สอง สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม นะคะไมค์ยินดีให้คำปรึกษานะคะ อยากได้โปรโมชั่นแบบไหนหรือชุดแต่งแบบจัดเต็มนะ ก็โทรหาไมค์ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะไมค์ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ